สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 714 นารีเป็นเหตุ เขาจืดสยาปลูกไผ่ม่วงทั่วทุกที่ลมพัดมากิ่งไผ่ก็สั่นไหวและกระทบกันจนเกิดเสียงดัง ใบไผ่ก็ลอยลงมาตามลมราวกับผีเสื้อสีม่วง มู่หลิงซีอยู่ด้านล่างต้นไผ่ม่วง ผ้าสีเขียวบนหัวพลิ้วไปตามลม ดวงตาหงคู่นั้นจ้องไปที่จางลั่วเฉินที่อยู่ด้านล่างอย่างเต็มไปด้วยความอ่อนหวานปากก็ยกยิ้มขึ้น จางลั่วเฉินจ้องนางอยู่อึดใจหนึ่งแล้วจึงยิ้มแล้วกล่าวว่า ไม่มี มู่หลิงซีกรอกตาขึ้นอย่างไม่เชื่อและกล่าวหึ่มเสียงแง่งอนว่า
ศิษย์พี่หลินเยี่ยถึงแม้ว่าคนเขาเพิ่งจะมาที่พักหลิงอี้แค่3 วันแต่ก็ได้ยินเรื่องราวมาตั้งมากมาย ได้ยินว่าศิษย์พี่หญิงฉีเฟยวี่กับท่านมีความสัมพันธ์ที่สนิทชิดเชื้อมาก และยังได้ชื่อว่ากิ่งทองใบหยกของพรรคหลิงอี้ไม่รู้ว่ามีศิษย์ตั้งเท่าไหร่ที่แอบอิจฉาท่าน
นิ้วของมู่หลิงซีลูบไปที่คางและจ้องไปที่ไกลบนฟ้า พลางกล่าวด้วยน้ำเสียงแปลงประหลาดว่า
ศิษย์พี่ฉีคือสาวงามราวกับเซียนสาว ศิษย์พี่หลินเย่เองก็เป็นคนมากความสามารถพรสวรรค์ด้านกระบี่ของพวกท่านทั้งสองยังโดดเด่นมาก เรียกได้ว่า หงส์และมังกรในหมู่คนแม้แต่ศิษย์น้องหญิงตัวเล็กๆอย่างข้ายังรู้สึกว่าพวกท่านทั้งสองราวกับฟ้าสร้างมาก บอกเลยว่าเหมาะกันมาก
นิสัยของมู่หลิงซีชอบทำอะไรตามใจแต่ไม่ใช่ผู้หญิงใจแคบแต่ว่าจางลั่วเฉินเห็นท่าทางที่นางเม้มปากและก็ชักไม่แน่ใจว่านางกำลังโมโหจริงๆหรือ จางลั่วเฉินเดินขึ้นบันไดหินไปด้านบนแล้วกล่าวว่า ศิษย์พี่หญิงตนมู่ทำไมข้ารู้สึกว่าคำพูดท่านมีความในนะ
เดิมข้าก็พูดมีความในอยู่แล้ว
มู่หลิงซีคว้าไปที่แขนของจางลั่วเฉินและเชิดคางเรียวขึ้นถลึงตาไปที่จางลั่วเฉินพลางกล่าวว่า
เจ้าไม่ใช่บอกว่าจะมาสืบเรื่องบางอย่างที่พรรคเหลียงอี้เหรอ ทำไมถึงได้ไปเกี่ยวข้องกับนางจิ้งจอกฉีเฟยวี่นั่นได้ล่ะ
จางลั่วเฉินยิ้มน้อยๆแล้วกล่าวว่าที่นี่ไม่ใช่ที่จะพูดคุยกันได้ไปยังที่พักของข้าก่อน จางลั่วเฉินพามู่หลิงซีมายังที่พักและปล่อยพลังสมาธิครอบคลุมทั้งที่พักเอาไว้เพื่อการไม่ให้คนอื่นได้ยินที่พวกเขาคุยกัน ศิษย์พี่หญิงตนมู่ท่านกลับกล้าเข้ามาในพักเหลียงอี้เสี่ยงอันตรายเกินไปแล้วนะ ท่านรู้ไหมว่าประมุขของเขาจือสยาคือครึ่งเซียนคนหนึ่งหากว่าเขาพบท่านเข้าผลลัพธ์ไม่อยากจะคิดเลยนะ จางลั่วเฉินกล่าวอย่างเคร่งเครียด มู่หลิงซีฟื้นฟูฐานะเดิมแล้วแต่ว่าจางลั่วเฉินกลับยังคงเคยชินกับการเรียกนางว่าศิษย์พี่หญิงตนมู่ มู่หลิงซีมีใบหน้าอ่อนเยาว์ไม่ว่าจะขมวดคิ้วหรือยิ้มก็งดงามมาก นางเดินไปข้างหน้าทีละก้าวและบีบจางลั่วเฉินไว้ที่ริมกำแพง ร่างอ่อนนุ่มของนางแทบจะแนบไปกับจางลั่วเฉินหมด และกล่าวว่า
เครื่องเซียนพรรคเหลียงอี้ไม่มีทางมาสนใจศิษย์สายนอกคนหนึ่งหรอก อีกอย่างก่อนมาที่พรรคเหลียงอี้นักบวชชั้นสูงก็ได้ช่วยปกปิดไอและการฝึกฝนบนร่างของข้าแล้วเขาแค่ไม่ใช่คนที่รู้จักข้าไม่ว่าใครก็ไม่มีทางรู้แน่ว่าข้าคือเซียนของสำนักเทพป้าเยี่ย
แยกจากกันระยะเวลาสั้นๆแค่ไม่กี่เดือนแต่สำหรับมู่หลิงซีแล้วทุกวันยาวนานราวกับเป็นปี ไม่ง่ายเลยที่จะได้มาพบกัน อารมณ์ในใจนางก็ราวกับภูเขาไฟที่ปะทุออกมา นางอยากจะกอดจางลั่วเฉินเอาไว้แน่นๆให้ตัวนางละลายไป จางลั่วเฉินรับรู้ได้ถึงอุณหภูมิที่อุ่นร้อนจากความอ่อนนุ่มสองกลุ่มส่งมาได้อย่างชัดเจน จมูกก็ได้กลิ่นหอมจางๆจากร่างของมู่หลิงซีแล้วกล่าวว่า สิพี่หญิง ท่านทำอย่างนี้ไม่ค่อยดีนะ
มีอะไรไม่ดีเหรอฉีเฟยวี่มาล่อลวงเจ้าได้ข้าเองก็ทำได้
มู่หลิงซีเงยหน้าที่งดงามหยาดเยิ้มของนาง ดวงตาทั้งสองถลึงขึ้นแขนเรียวก็ลูบไปที่ผมแล้วดึงเอาผ้ารัดผมออกมาพลึบ ผมยาวสีดำสนิท หล่นสยายลงมาถึงเอวและปิดแก้มทั้งสองของนางไว้ มือเรียวข้างหนึ่งของนางก็ดึงปกเสื้อชุดพดออกเผยให้เห็นเนินอกสีขาวนวล ด้านบนคือกระดูกไหปลาร้าที่น่ายั่วยวนรวมถึงไหล่งามเกลี้ยงเกลาราวกับหยก ไม่พูดไม่ได้ว่าใบหน้าของมู่หลิงซีนั้นงดงามมากคิ้วเรียวทั้งสองเรียวงาม ดวงตาหงเป็นประกายปากแดงละเลื่อผิวบนร่างยิ่งเนียนละเอียด ขาวราวกับหิมะและเกลี้ยงเกลา แค่มองไปที่นางก็สามารถทำให้คนหยุดหายใจได้แล้ว ได้ชื่นชมหญิงงามระยะใกล้ๆอย่างนี้มองไปที่ผิวรูปหน้ารูปร่างของนางต่อให้เป็นจางลั่วเฉินก็ยังรู้สึกเลือดลมเดือดพล่านโดยเฉพาะส่วนร่างท้องน้อยมันราวกับถูกไฟเผาจนทำให้เขาแทบจะไม่สามารถควบคุมสติได้ แต่ว่าเขากลับพบว่าร่างบอบบางของมู่หลิงซีกำลังสั่นสะท้านเห็นได้ชัดว่านางกำลังเครียดและกังวล และในตอนนี้เองมู่หลิงซีเม้มปากแดงของนางราวกับกำลังตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่เรื่องหนึ่ง มือทั้งสองเลื่อนลงไป จะไปคลายเข็มขัดบนร่างของจางลั่วเฉิน สิพี่หญิง จางลั่วเฉินรีบยื่นมือออกไปคว้าข้อมือของนางดวงตาของเขาเคร่งเครียดมากและกล่าวออกมาว่า อย่าเล่นจนทำจริงเลย มู่หลิงซีเห็นแขนของจางลั่วเฉินแข็งราวกับคีมเหล็กคว้ามาที่ข้อมือของนางนางก็รู้การตัดสินใจของจางลั่วเฉินแล้ว ทันใดนั้นมู่หลิงซีก็เข้าใจว่านางยังคงไม่สามารถเข้าไปในใจของจางลั่วเฉินได้ ในใจของจางลั่วเฉินมีความลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่อะไรที่ทำให้เขาปิดผนึกตัวเองอย่างนี้ไม่ว่าหญิงคนไหนเข้ามาใกล้ก็ไม่ต่างกับแมงเม่าบินเข้ากองไฟ
ฮึ่มใครอยากจะเล่นจนทำจริงกับเจ้าล่ะ
มู่หลิงซีฮึ่มเสียงแง่งอนและรีบดึงมือกลับไป จากนั้นก็ดึงเสื้อคลุมขาวเข้ามาพลางหมุนตัวอย่างสง่านางจัดการชุดจนเข้าที่แล้วกล่าวว่า
ข้าก็แค่อยากจะลองดูว่า เจ้าจะถูกหญิงงามล่อลวงไหม ก็ไม่เลวถือว่าผ่านการทดสอบ
นางหมุนตัวกลับมาอีกครั้งราวกับลืมเรื่องเมื่อกี้ไปแล้วจ้องไปที่จางลั่วเฉิน ดวงตาก็ยิ้มจนหยีแล้วกล่าวว่า
ก่อนมาที่ภาคเหลียงอี้ข้าได้ไปสืบฉีเฟยวี่มาอย่างละเอียดแล้ว เจ้าอยากจะรู้เรื่องนางไหม
จางลั่วเฉินกล่าว นางคือคนของสำนักมารป้าเยี่ยล่ะ ดวงตาของมู่หลิงซีกรอกขึ้นเห็นได้ชัดว่านางไม่พอใจกับคำว่าสำนักมารป้าเยี่ยแต่ว่านางก็ไม่ได้จริงจังกับจางลั่วเฉินและกล่าวว่า
ฉีเฟยวี่ไม่ใช่คนของสำนักเทพป้าเยี่ยฐานะของนางยังสูงมากด้วย สำนักเทพทุก3 ปีจะมีการเลือกหญิงที่มีร่างที่ดีที่สุดจากโลกคุนหลุนมา1 คนเพื่อแต่งตั้งเป็นเซียนสาว และใช้ทรัพยากรจำนวนมากกับนางเพื่อฟูมฟักนางให้เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาคนอายุรุ่นเดียวกัน ชีเฟวี่เองก็เป็นหนึ่งในเซียนสาวนับเวลาดูแล้วนางน่าจะโตกว่าข้า9 ปี สำนักมารป้าเยี่ยจะมีเงื่อนไขที่สูงมากกับหญิงสาวที่ถูกตั้งเป็นเซียนสาว หากว่าอายุเหมาะสมแล้วแต่ยังฝึกฝนไปไม่ถึงขั้นที่จะควรจะได้ก็จะถอนฐานะเซียนสาวออก และเซียนสาวบางส่วนในนั้นยังไม่ทันจะเติบโตก็ถูกลอบฆ่าหรือตายระหว่างการฝึกฝน เพราะอย่างนี้ถึงแม้ว่าทุกๆ3 ปีจะมีการคัดเลือกเซียนสาว1 คนแต่ตอนนี้สำนักเทพป้าเย่ก็ยังมีเซียนสาวเพียงแค่12 คนเท่านั้น และใน9 คนนั้นก็จะปิดบังฐานะและแฝงตัวเข้าไปในกลุ่มอำนาจใหญ่ต่างๆของโลกคุนหลุน สำนักมารมีเซียนสาวที่เปิดเผยอยู่จริงๆแค่4 คน
จางลั่วเฉินประหลาดใจมากเขาคิดไม่ถึงว่าฐานะของฉีเฟยวี่ในพรรคมารจะสูงขนาดนี้ พูดอย่างนี้ตระกูลฉีก็คือกลุ่มอำนาจของสำนักมารป้าเยี่ยเหรอ จางลั่วเฉินกล่าว ตระกูลฉีคือตระกูลโบราณตั้งแต่สมัยอารยธรรมยุคกลางและยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพรรคเหลียงอี้มาตลอดหากว่าพวกเขาคือกลุ่มอำนาจของสำนักมารจริงๆเกรงว่าเขตตะวันออกจะต้องสั่นไหวอย่างรุนแรงแน่
ก็ไม่เชิง
มู่หลิงซีส่ายหัวแล้วกล่าว
สำนักเทพมีแผนการจะควบคุมตระกูลฉีให้ได้เพียงแต่ว่าตระกูลฉีขุมทรัพย์มากใช้เวลา200 ปีก็ยังไม่สำเร็จ ตอนนี้สำนักเทพก็แค่ควบคุม4ตระกูลสาขาใน8ตระกูลสาขาหลักของตระกูลฉีเท่านั้นก็คืออำนาจประมาณครึ่งหนึ่งของตระกูลฉี
จางว่าเฉินยิ่งสงสัยแล้วกล่าวว่า ในเมื่อสำนักมารป้าเยี่ยไม่สามารถควบคุมตระกูลฉีได้ทั้งหมดและทำไมถึงได้แต่งตั้งฉีเฟยวี่เป็นเซียนสาวล่ะ
เพราะว่าฉีเฟยวี่คือบุตรสาวของหลินซู่เซียน
มู่หลิงซีกล่าว จางว่าเฉินขมวดคิ้วแน่นแล้วกล่าวว่า ใครคือหลินซู่เซียน มู่หลิงซีถอนหายใจแล้วกล่าวว่า
พูดไปแล้วหลินซู่เซียนเองก็เป็นอัจฉริยะสาวคนหนึ่ง นางเคยเป็นเซียนสาวของสำนักเทพป้าเย่ และเมื่อ200 ปีก่อนก็ยังเป็นหญิงงามอันดับหนึ่งของโลกคุนหลุนด้วย ในยุคนั้นทุกที่ที่หลินซู่เซียนไปก็จะมีอัจฉริยะที่ยอดเยี่ยมมากมาคอยติดตาม ไม่รู้มีวีรบุรุษจำนวนเท่าไหร่ที่ยอมสยบแทบชายกระโปรงของนาง เคยมีคนไปเข่นฆ่าสิ่งมีชีวิตนับพันนับหมื่นในสนามรบโลกแห่งหนึ่งเพียงเพื่อรอยยิ้มของนาง และเพื่อให้ได้พบหน้านางสักครั้ง ยังฆ่าครึ่งเซียนถึง7 คนภายใน1 วัน คนที่ตายเพราะนางมีมากนับไม่ถ้วนชายที่บาดเจ็บทรมานเพราะนางเองก็มีมากจนนับไม่ได้
จางว่าเฉินไม่ได้มีชีวิตในช่วงยุคนั้น ได้ยินที่มู่หลิงซีบรรยายยังถึงกับสะอึกไปแล้วกล่าวว่า นารีเป็นเหตุจริงๆมู่หลิงซีกล่าว
ทั้งชีวิตของหลินซู่เซียนนางรักผู้ชายแค่คนเดียว
จางว่าเฉินยิ้มมาแล้วกล่าวว่า เกรงว่าชายคนนั้นคงถูกคนทั้งแผ่นดินริษยาแน่
ริษยาแล้วยังไงในยุคนั้นในคนอายุเท่ากันไม่มีใครสามารถต้านกระบวนท่าเดียวของเขาได้เลย
มู่หลิงซีกล่าวอย่างภูมิใจ ใครเหรอ จางลั่วเฉินรู้สึกแปลกใจ คนที่ร้ายกาจอย่างนี้ไม่มีทางไร้ชื่อเสียงแน่
รั่วสวี
มู่หลิงซีกล่าว จางลั่วเฉินประหลาดใจมากแล้วกล่าวว่า ผู้อาวุโสลั่วสวีเหรอ เกี่ยวกับชื่อของลั่วสวี จางลั่วเฉินคุ้นเคยดี เขาก็คือประมุขของตระกูลเซียนลั่ว คือไท่จูฟู่ของลั่วสุยหัน ลั่วสวีเองก็เหมือนกับจางลั่วเฉิน เขาเกิดที่เขาเทียนหมอ และเป็นความภาคภูมิใจของจอมยุทธทุกคนของเขาเทียนหมอ เขาเป็นแค่ชายหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น แต่กลับอาศัยความพยายามของตัวเองก้าวขึ้นมาทีละก้าวทีละก้าวจนถึงจุดสูงสุด ถือเป็นบุคคลที่เป็นตำนานอัศจรรย์คนหนึ่ง หากพูดว่า 100 ปีก่อน คือยุคของอัจฉริยะที่โดดเด่น 5 คน ถ้าอย่างนั้นเมื่อ 200 ปีก่อน ก็มีลั่วสวีเพียงคนเดียวเท่านั้น เหมือนอย่างที่มู่หลิงซีกล่าว ในยุคนั้นคนอายุเท่ากันไม่มีใครสามารถต้านเขาได้สักกระบวนท่าเดียว จางลั่วเฉินพยักหน้าแล้วกล่าวว่า วีรบุรุษคู่หญิงงาม ถือว่าเป็นตำนานที่งดงาม ไม่ใช่สิ ถ้าหากว่าผู้อาวุโสลั่วสวีคือคู่รักของหลินซู่เซียน และทำไมฉีเฟยวี่ถึงได้เป็นบุตรสาวของหลินซู่เซียนได้ล่ะ
ใครว่าวีรบุรุษคู่สาวงามจะต้องเป็นเรื่องที่งดงามล่ะ
อารมณ์ของมู่หลิงซีขรึมและถอนหายใจ
ในโลกนี้ก็มีแค่พลังเท่านั้นที่คนไม่สามารถจะต้านมันได้
และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไท่จูฟู่คือคำเรียกของบรรพบุรุษรุ่นที่ 7 นับตามลำดับญาติไทยคือปู่ของเจียด ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ